สำหรับ ทุกคนนะครับผมที่ใช้ Discord นะครับผมแล้วก็เผื่อไปเปิด อนุมัติอะไรแปลกๆไปนะครับ อันนี้มันเป็น Authenticate นะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นแอปที่ได้รับการอนุญาตนะครับวิธีการนะครับผมที่คือปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยคือ CaptchaBot มันโดน Hack นะครับผมและมีความเสี่ยงที่เราจะโดน Hack ไปด้วยนะฮะวิธีการง่ายๆครับเปลี่ยนรหัสผ่านของเราก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วคือคุณแค่ไปที่ CaptchaBot ยกเลิกการอนุญาตนะครับ จบครับ ใช่ฮะอย่างนี้แค่นี้ก็จบครับผม จริงๆแล้วยกเลิก การอนุญาตไปสักหน่อยก็ดีนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ มันก็มีความเสี่ยงนะฮะต้องระวังระวังกันนิดนึงนะฮะไม่รู้เราเปิดอะไรเข้าไปนะครับผมงงงเบอร์เบอร์ error error นะครับผมกดไปก่อนนะฮะ Q ไฟล์ตัดทิ้งไปหน่อย ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่คุณกดเสร็จปุ๊บนะฮะคุณก็สามารถที่จะ กดเข้าไปใหม่ได้นะครับผมซึ่งมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับผมในขั้นตอนที่คุณจะทำนะครับผม อันนี้คือเราออกไปก่อนชั่วคราวนะครับ แน่นอนว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะผมโอเคครับ เหลือกิมเหลือ premint ไว้นะครับผม premint ไว้นะฮะอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว จริงแล้วปิดไม่ทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับผมเพราะตอนนี้ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นะครับก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไปที่บัญชีคุณเปลี่ยนรหัสผ่านของคุณซะนะครับผมรหัสผ่านปัจจุบันรหัสผ่านใหม่นะครับผมของคุณให้เรียบร้อยนะครับผมจากนั้นขั้นตอนทั้งหมดก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอันนี้เป็นขั้นตอนที่ป้องกันนะครับ การเกิดเหตุที่จะเกิดขึ้นใน Discord นะครับผมและยังไงก็ตามนะครับ ฝากไว้ให้ป้องกันตัวของตัวเองให้มากขึ้นนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ